สวัสดีครับ เจอผมกันอีกเช่นเคยครับผมกับสมชายเรซซิ่งครับต่อจากคลิปที่แล้วครับผม นี่ครับตั้ง mark แม่เหล็กครับนี่คือ mark เครื่องครับ นี่คือ mark จานไฟครับตัว T เห็นไหมครับ อันนี้ตัว F ครับนี่คือตัว F นี่คือตัว T ครับ F T ครับ ตัว T ต้องมันจะเลยขึ้นมา ตัวนี้มันจะหมุนไป จะไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เวลา รถวิ่งเครื่องมันวิ่งมันจะวิ่งทวนเข็มนาฬิกาครับ วิ่งทวนเข็มนาฬิกา ตัวนี้ก็คือ มัน mark ตัว T มันจะเลยเคลื่อนมานิดนึงครับมันลงล็อกตัวนี้พอดีครับ พอเราเวลาเราไปตั้ง mark อีกทีนึง mark เฟืองราวลิ้นเราก็จะทำให้ มันต่ำลงไปนิดนึงครับ ตัวนี้คือเลยมานิดนึงครับ คราวนี้เราก็จะไปตั้งตรง mark เฟืองราวลิ้นครับผม ก่อนที่เราจะ ใส่ตั้ง mark เฟืองราวลิ้นครับเราก็ต้องคลายน็อตตัวตั้งโซ่ก่อนครับ ตัวตั้งโซ่ครับนี่คือตัวตั้งโซ่ ที่ติดอยู่กับเสื้อสูบครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนเข้าครับ มันจะเป็นไขควงแบนครับไขควงแบนเล็กๆครับ หมุนเข้าครับมันก็จะล็อกของมันเองครับถ้ามันไม่เสียนะ มันก็จะล็อกของมันโดยเองโดยอัตโนมัติครับ ตัวตั้งโซ่จะถอยขึ้นมาครับจะทำให้โซ่หย่อนครับ เราก็จะใส่ตัวตั้งโซ่ได้ครับตอนนี้หมุนได้อัตโนมัติแล้วครับมันล็อกไปแล้วของมันแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมา ใส่ กระเดื่องช่วยสตาร์ทครับ คือตัวนี้ครับ กระเดื่องช่วยสตาร์ทครับ แล้วก็จะมีน็อตขันอยู่2ตัวครับ ตอนนี้เราก็ต้องดูก่อนว่า mark มันได้ไหมครับ mark มันเลยมานิดนึงครับแต่นี่มันเลยเยอะครับนะครับ เส้นมันเอียงเยอะมากครับไม่ได้ครับ ต้องทำให้มันเอียงนิดเดียวครับ เพราะว่า mark มันเลยมัน mark ฝั่งโน้นมันเลยมานิดนึงครับแล้วก็เอาคืน ขยับคืนครับ มันจะฉุกละหุกหน่อยครับวันนี้ ค่ำด้วยมืดด้วย มาทำตอนมืดพอดีครับ ขอโทษขออภัย คนที่ติดตามดูอยู่ครับผม เกือบแล้วครับอีกนิดนึงครับอีกฟันนึงครับ ให้มันเอียงอยู่นิดเดียวครับเพราะมันเลยมานิดเดียว เยอะไปแล้วครับ ต้องเอากลับขึ้นมาครับ พอดีเลยครับเอียงนิดนึงครับ นี่ครับได้แล้ว มันจะเข้าพอดีเลยครับ เดือยมันครับ เดือยมันจะเข้าล็อกในรูพอดีเลยครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับกระเดื่องช่วยสตาร์ทครับ กระเดื่องช่วยสตาร์ทครับ ตัวช่วยสตาร์ท แล้วก็ใส่เข้าไปครับ รูมันจะ ตรงกันพอดีเลยครับ เข้า เอายากครับ ครับใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น็อตเลยครับ นี่ครับใส่แบบนี้ครับ ไม่ยากครับ ขอให้เราเข้าใจครับเข้าใจ ขั้นตอนหรือวิธีในการทำครับ ตรงนี้ยังไม่ขันแน่นครับผม ขันพออยู่ก่อนนะครับอันนี้เราก็จะไปหมุนให้ mark มันกลับไปนิดนึงครับ มันก็จะตรงครับ นี่ครับจะตรงเป๊ะเลยครับเส้นลาย เส้นเฟืองเราลิ้นครับเส้นเฟืองเราลิ้นมันจะขนานอย่างนี้เลยครับ เพราะถ้า mark ฝั่งนั้นตรงครับนี่ครับ มันก็จะตรงเลยครับ คราวนี้พอเรา ใส่ได้แล้วขันน็อตเข้าไปแล้วเราก็คลายตัวนี้ครับ คลายตัวดันโซ่ครับ หมุนออกครับหมุนคืน มันก็จะตึงครับ แล้วเราก็ ใส่ น็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่น็อตฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิม แต่ฉุกแล้วหุกหน่อยครับวันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ขันให้แน่นเลยครับ น็อตตัวไม่ใหญ่ครับ แล้วก็ขันตึงพอครับ ระวังขาดครับไม่ขาดน็อตตัวนี้เป็นน็อตไอ หัวเหลี่ยมดำครับมันจะไม่ขาดครับมันจะแข็ง หมุนตึงพอครับ โอเคแล้วครับ มันอยู่ในจังหวะอัดครับ เวลาเราตั้ง มาร์กก็จะอยู่ในจังหวะพอดีครับ แล้วก็มาเช็ควาล์วครับ ว่าวาล์วพอดีไหมครับ เราก็ ไอดี พอดีครับแต่ไอเสีย จะห่างนิดนึงครับ แล้วก็เอามาคลายตั้งวาล์วนะครับ ปกติถ้าเป็นช่างศูนย์หรือว่าช่างที่ ร้านใหญ่มีเครื่องมือเยอะครับเขาก็จะมี feeler gauge ในการวัดตั้งวาล์วครับ แต่ผมช่างบ้านนอกครับไม่มีเครื่องมือพิเศษครับ มาใช้ความรู้สึกเอาครับ ก็คือตั้งประมาณ ความห่างของ วาล์วแต่ละทั้งไอดีไอเสียครับผมจะตั้งอยู่ประมาณ ไม่เกิน1 มิลครับ ประมาณ 0.5 0.5 มิลครึ่งมิลหรือว่า 0.7 มิลแต่ไม่เกิน1 มิลครับประมาณนั้นครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมจะตั้งประมาณนั้น เพราะว่าผมไม่มี คู่มือการตั้งวาล์วของแต่ละคันครับ คือทุกอย่างคือความรู้สึกล้วนๆครับ คือความรู้สึกแล้วก็ความรู้ความประสบการณ์ล้วนๆที่ทำมาครับ ตอนนี้อาชุกดูของเรา ทั้งมืดครับทั้งไม่มีคนถ่ายให้ครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ตั้งวาล์วประมาณนี้ครับ ไม่เกิน1 มิลครับความห่างครับประมาณครับขยับเอาดูเอาไม่ได้มี feeler gauge มาวัดครับ ไม่เกิน1 มิลไม่ต่ำกว่า 0.5 ครับ ต้องมีระยะฟรีหน่อยครับ ชิดไปก็ไม่ดีครับ ห่างมากก็ดังครับ เสียงดัง ชิดมากก็ทำบางทีเครื่องร้อนๆมาวาล์วมันจะยันครับ มันขยายเครื่องร้อนมาแล้ว วาล์วมันจะขยายตัวครับ มันจะทำให้วาล์วยันครับถ้าเครื่องร้อนๆ ความรู้สึกครับ 0.5 ไม่เกิน 0.7 ครับไม่เกิน 0.5 หรือว่า 0.7 ไม่เกิน 1 มิลครับจำไว้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีเครื่องมือพิเศษครับผม แต่ใช้ความรู้สึกเอาเหมือนผมครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอ ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปการ ตั้งมาร์ก การตั้งวาล์ว หรือว่าการประกอบ เสื้อสูบฝาสูบคลิก 110 คาบูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปต่อไปอาจจะมีการสตาร์ทให้ดูครับผม สตาร์ทให้ดูว่ามันใช้งานได้ปกติดีไหมครับ วันนี้มืดแล้วครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ